สวัสดีพี่ๆนะทุกท่านนะครับ ยิงปลายิงปลายิงปลาอีกแล้วพี่น้อง พบกับนิวตั้น Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาสำรวจหมายใต้น้ำเหมือนเดิม เดี๋ยวนี้ก็สภาพหมายเริ่มไม่มีแล้วนะครับ หมายเริ่มน้ำเริ่มขุ่นหมดแล้ว หมายที่เมื่อกี้ไปดูที่ห้วยกุดแดงมานะครับก็ น้ำแดงลงนะครับ ยิงไม่ได้เลย ก็เลยกลับมาที่ หมายประจำ กุดแคนแลนด์มาร์ค อ่างเก็บน้ำ กุดแคนนะครับห้วยกุดแคน อ่างหรืออ่างที่มี ที่อนุสาวรีย์จ่าแซมนะครับนู่นครับอยู่นู่นอนุสาวรีย์จ่าแซม ก็สภาพไม้สวยมากครับวันนี้ไม่รู้น้ำจะใสไหมแต่ก็มีลมครับแดดดีแต่พอมีลม ก็ไม่รู้ว่าจะขุ่นหรือเปล่า สภาพไม้ครับเป็นจอก ตายนะครับจอกตายอยู่ด้านบนนะครับนี่ครับผมก็จะดำมุดเลื้อยเข้าข้าง ใต้จอกนะครับ ถึงจะมองเห็น ถ้าอยู่โล่งๆไม่น่าจะเห็นนะครับ น้ำไม่น่าจะใสเท่าไหร่แต่ก็ แถวหน้าเขื่อนนะครับเมื่อก่อนผมก็ดำอยู่นะครับหน้าเขื่อน แต่ว่ามันหลุมมันหายากนะครับไม่ชอบปลาตัวเมียนะครับ ส่วนมากมันจะ มีกลิ่นแหนนิดนึงนะครับ หน้าเขื่อนนะครับเปิดโล่งหมดแล้วนะครับ ไม้สวยมากครับ วันนี้ไม่มีนานักดำสักท่านเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะลงตรงนี้แล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด ลงไปดูใต้น้ำกัน มันจะมันไหม ไปไปไป
กราบสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ นี้ก็พบกับผมนิวตั้น Channel อีกเช่นเคยนะครับ นี้พาพี่ๆน้าๆมาดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับ ดำน้ำหาปลานะครับ หาปลานิลครับปลานิลหลุมครับ วันนี้ก็มาที่อ่างเก็บน้ำห้วยกุดแดงนะครับห้วยหรือห้วยกุดแคนนะครับ หนองจ่าแซมนั่นเองนะครับ ที่มีอนุสาวรีย์ จ่าแซมนะครับ
และวันนี้ก็ได้มาตามหาปลานิลหลุมนะครับ นี่นะครับลงมาก็เจอแล้วหนึ่งหลุมนะครับ แต่ว่า หาเจ้าของหลุมไม่เจอนะครับ ผมก็จะไม่ได้รอนะครับ หาไม่เจอผมก็ จะ ดำตีฟินไปเรื่อยๆนะครับ หาหลุมต่อไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ได้นอนรอนะครับ เพราะว่า อ่างนี้ถ้าปลามันจะเข้ามันก็เข้าเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนอนรอนะครับ ตอนนี้ผมก็ดำเลื้อยไปเรื่อยๆนะครับแหวกแหนไปเรื่อยครับ สภาพไม้ก็จะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่า มีทั้งป่าบัวแล้วก็ แหน หรือสาหร่ายหางกระรอกนะครับ เยอะมาก นี่นะครับ ก็จะค่อยๆแบกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ไปให้เบาที่สุดนะครับ ข้างบนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นจอกสีน้ำตาลลอยอยู่นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะโล่งนะครับ
สภาพ น้ำวันนี้ก็ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอาศัยเข้าใต้ สาหร่ายเอานะครับ เข้าใต้สาหร่ายมันก็ แดดก็จะส่องลงมานะครับ มองเห็นได้ชัดแจ๋วนะครับ น้ำก็ออก สีนัวๆนะครับขุ่นนัวครับ ช็อตนี้ก็ดำมาเจอนะครับ นี่ครับปลาพุ่งเข้ามาหาเลยนะครับ แต่ว่าผมมองไม่เห็นนะครับ มันก็เลยพุ่งออกไปก่อนนะครับช็อตนี้ก็กดดักหน้าไปครับ จังหวะนี้คิดว่าโดนอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะแฉลบนะครับช็อตนี้ ก็เลย ไม่ได้ตัวนะครับ นี่นะครับหลุมของมันนะครับ เวลาเราเข้าใกล้หลุมมันก็จะพุ่งมาเลยนะครับ ถ้าเข้าแบบ เนียนๆนะครับ ถ้าเข้าได้เนียนๆนะครับ ปลาก็จะพุ่งเข้ามาเองนะครับ แต่ถ้าเราไปแรงนี่ ยังกับจรวดนะครับ ปลาหมายนี้ เพราะว่ามีพี่ๆน้าๆ เขาดำประจำนะครับ ปลามันก็ ตกใจนะครับ ต้องไปได้ให้นิ่งที่สุดนะครับ ช็อตนี้ก็ดำเข้ามา ใต้สาหร่ายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาเจอปลานิลตัวนี้เป็นปลานิลจรนะครับปลานิล อยู่2ตัวเลยนะครับดูครับนั่นครับซ้ายกับขวานะครับ พอเล็งได้แล้วก็กดเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับตัวนี้นิ่งไปเลยนะครับ นั่นครับอีกตัวกำลังวิ่งไปนะครับนะครับซ้ายมือครับ ก็ไม่มีปลาหลุมทั้งสองเลยนะครับผมก็เลยเลือกเอาตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ สรุปแล้วตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับดูครับไข่กำลังพ่นออกจากปากเลยนะครับ ก็ ไม่รู้จริงๆครับว่ากำลังอมไข่อยู่นะครับ เข้าตรงจุดน็อกเลยนะครับตัวนี้ก็เรียบร้อยไปเลยนะครับ นิ่งไปเลยครับนี่ครับถ้า ยิงได้ แบบนี้ปลาก็จะไม่ดิ้นนะครับ ก็พยายาม เล็งที่หัวนะครับเนื้อจะได้ไม่ฉีกมากนะครับ นี่ครับสภาพด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ กั้นหายใจก็ดำลงมานะครับแหนเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวตัวพันตัวไปเรื่อยนะครับแต่ว่าข้างล่างนี้ครับดูข้างล่างก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นโล่งเลยนะครับข้างล่างสวยมากนะครับ ถ้าน้ำใสๆ จะเห็นได้ชัดกว่านี้อีกนะครับถ้าดำใต้จอกแบบนี้ใต้แหนแบบนี้นะครับผมชอบมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็ดำเลื้อยเข้ามาเจอหลุมปลานะครับที่ผมกำลังนอนทับอยู่นะครับ ก็ดำหาตัวเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้แล้ว ผมก็ดำไปเรื่อยๆนะครับมองซ้ายมองขวานะครับนี่ครับเห็นปลาไหมครับด้านซ้ายมือนะครับขาวๆนะครับ แล้วผมก็ตีฟินพุ่งเข้าหาเลยนะครับนี่ครับ เล็งได้ที่ขยับปุ๊บกดปั๊บนะครับเรียบร้อยไปเลยครับตัวนี้ กะว่าจะกดเข้าที่หัวนะครับแต่ว่าปลามันขยับก่อนนะครับตัวนี้ก็เลย เนื้อฉีกไปเลยนะครับ นี่ครับเจ้าของหลุมนะครับ ปลาที่นี่ถ้าเข้านิ่งๆนี่ปลาจะไม่ตกใจเลยนะครับบางทีก็วิ่งเข้ามา หา คนเลยนะครับเพราะว่า ปลามันช่วงนี้มันกำลังเพิ่งจะตีหลุมใหม่ๆนะครับยัง ไม่นานนะครับ ก็ถ้าเจอแบบนี้ก็เรียบร้อยนะครับลอยอยู่เหนือหลุมเลย กว่าจะเก็บปลาได้นะครับกว่าจะขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าข้างล่างนี่อาจจะดูไม่รกนะครับแต่ว่าข้างบนนี่ดูครับ ตรงนี้มันก็กำลังพันหน้ากากพันสน็อกเกิลนะครับ ก็เก็บปลา เสร็จแล้วก็นี่ครับดูสภาพหมายด้านบนนะครับดูครับ ก็ลงไปจากตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ครับมันก็จะรกๆแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าเราก็จะทะลุลงไปอีกนะครับถ้าทะลุลงไปอีกมันก็จะเป็นโล่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนามากนะครับ ก็แสงดูครับ แสงก็จะไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่นะครับ แล้วอีกอย่าง สภาพอากาศแดดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ วันนี้ฟ้าเปิดฟ้า เมฆเยอะนะครับ เมฆบังดวงอาทิตย์นะครับ นี่ครับ ก็จะมืดๆประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่โล่งเท่าไหร่นะครับ ก็รกอยู่นิดนึงนะครับ ก็ไปยากนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เราก็โอกาสได้ตัวปลายากมากนะครับ เพราะว่าเราไปแบบเสียงดังนะครับ ช็อตนี้ก็มาเจอนี่ครับ แบกว่ายมาเจอ2ตัวเลยนะครับ ดูครับ ก็ปลาหลุมก็จะเป็นตัวที่อยู่ไกลนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นปลาตัวเมียนะครับ ปลาหลุมจะเป็นตัวสีขาวนะครับ นี่ครับ หัวแดงๆนะครับ ผมก็ได้เลือกปลานิลหลุมนะครับ ปลาตัวผู้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ เต็มเป้าหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ ดิ้นไปเลยนะครับ ก็เหตุผลที่เลือกปลานิลตัวผู้นะครับ ก็ ตัวผู้นี่ รสชาติจะอร่อยกว่านะครับ เพราะว่าตัวเมียส่วนมากมันจะกินแหนเข้าไปนะครับ ก็จะมีกลิ่นแหนตาม เนื้อปลานะครับ ก็จะมีกลิ่นนะครับ ไม่อร่อยนะครับ เหตุผลที่ตามหา ปลาตัวผู้นะครับ แล้วก็ข้อดีก็ ปลาจะได้ไม่สูญพันธุ์นะครับ ถ้าเลือกยิงแต่ปลาตัวผู้นะครับ เพราะว่า ปลาตัวเมีย มันวางไข่เองได้นะครับ วางไข่เองได้ ไม่ต้องรอตัวผู้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผสมเสร็จแล้ว ปลาตัวเมียก็จะ อมไข่ไว้แล้วก็ไปฝังดินเองนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เลือกยิงแต่ปลาตัวผู้ครับ สำหรับหมายนี้ปลาก็ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ไซส์ประมาณเกือบเกือบกิโล ตัวใหญ่สุดก็กิโลนิดๆนะครับ กิโลถึงกิโลครึ่งนะครับ ก็ ปลาเริ่มหายากแล้วครับ ช่วงนี้ ก็มี น้าเขามาหว่านแหด้วยนะครับ หว่านแหได้เยอะมากเลยนะครับ ได้เยอะกว่าดำยิงอีกนะครับ ก็ หาใครหามันนะครับ ต่างคนต่างมีวิธีหากิน ไม่ว่ากันนะครับ ช็อตนี้ก็ดำลงมาใต้จอกเหมือนเดิม ใต้แหนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็มืดมากนะครับ ผมก็ได้ ปรับเอฟเฟกต์นะครับ เพื่อ ดึงแสงออกมานะครับ ภาพก็จะ แตกๆมัวๆหน่อยนะครับ ช็อตนี้ก็ดำแบกไปมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เห็นหลุมแล้วนะครับ ขาวอยู่ด้านซ้ายมือ นี่ก็ดำมาเรื่อยๆนะครับ ดำรอบๆหลุมดูนะครับ เผื่อเจอแล้วก็เจอจริงๆนะครับ นี่ครับ นอนรอเลยนะครับ ก็กดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ปลานิลหลุมอีกตัวหนึ่ง ก็กว่าจะแหวก แหนด้านบนขึ้นมาได้ก็ ลำบากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ก็ไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะ ติดเอานะครับ นี่นะครับ ก็พยายามอย่าดิ้นมากนะครับเวลาเจอสาหร่ายเยอะๆนะครับก็ ค่อยๆเอามือแหวกเอานะครับ ถ้าเกิดแล้วดิ้นมันยิ่งดิ้นยิ่งพันนะครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนะครับช็อตนี้ปลานิลหลุม แล้วช็อตนี้ก็ขยับมาอีกนิดนึงครับเป็นป่าบัว แต่ว่าข้างล่างก็เป็นจอกเหมือนเดิมนะครับนี่ครับเป็นป่าบัวปกคลุมก็ไม้ก็สวยครับ ถ้ามีวัชพืชอยู่ด้านบน น้ำข้างล่างก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับเวลาเราเจอน้ำขุ่น ก็ใช้เทคนิคนี้ประจำนะครับผมจะชอบใช้แบบนี้เวลาเจอน้ำขุ่นนะครับ แต่ถ้าขุ่นมากๆก็ไม่ดำนะครับก็ย้ายเลยนะครับ ช็อตนี้ก็ดำเลื้อยลงมาใต้ป่าบัวนี่ครับก็จะมีต้นบัวนิดนึงนะครับแล้วก็จะมี สาหร่ายเหมือนเดิม ค่อยๆแหวกไปเรื่อยๆนะครับทำให้เบาที่สุด ช็อตนี้ก็ดำเลื้อยหาหลุมปลานิลเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แหวกมาเจอจนได้นะครับนี่ครับ หลุมปลานิลขาวๆอยู่ด้านหน้านะครับก็ทำให้นิ่งที่สุดนะครับช็อตนี้ก็มาแล้วครับนี่ครับจ้องหน้าเลยช็อตนี้ ขับปลาขยับก่อนนะครับตอนแรกผมกะว่าจะกดแล้วแต่ก็ เล่นกล้อง นึกว่าปลามันไม่ตกใจนะครับปลามันพุ่งเข้ามานึกว่ามันจะคุ้นคนนะครับ ช็อตนี้ก็พลาดไปเลยครับ
ขึ้นน้ำเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี้ก็ พอได้กับข้าวเหมือนเดิมครับ ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ หา ปลาไม่ค่อยเจอนะครับหาหลุมไม่ค่อยเจอนะครับไม่รู้มัน หายไปอยู่ไหนหมดนะครับ ก็ได้ปลานิลหลุมมา4 แต้มนะครับ ปลานิลหลุม นี้ตัวเมียนะครับ ไซส์ ประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ เกือบ กิโลนิดๆนะครับ ไซส์สวยๆครับ ภาพไม้ของเรา ดำไม่นานนะครับ ลงไปประมาณ2 ชั่วโมง หาปลาไม่ค่อยเจอนะครับแบตกล้องหมดก็เลยขึ้นเลย ขี้เกียจลงไปอีกนะครับ หลุมก็ห่างๆครับน้ำใสดีครับวันนี้ แต่ว่า ไม่ค่อยเจอตัวครับ ก็พอได้คลิปนะครับแล้วก็ คลิปก็เยอะด้วยแหละครับยังตัดไม่หมดนะครับก็เลยขี้เกียจยิงนะครับ ขี้เกียจยิงต่อนะครับก็เลยขึ้นเลย สำหรับคลิปของผมก็ จบประมาณเดือนหนึ่งนะครับที่ลงไป ลงน้ำก็ประมาณยิงไปก็ประมาณเดือนหนึ่ง กว่าจะ ได้ตัดนะครับไม่ค่อยมีเวลานะครับ สำหรับนานาท่านใดที่จะมาก็ โทรมาสอบถามได้นะครับก็ไม่ถ้าดูตามคลิปแล้วมาเลยก็อาจจะเป็นน้ำขุ่นน้ำแดงอะไรไปนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้ ออกหมายแล้วก็ตัดคลิปเลยนะเพราะว่าของผมมันทิ้งไว้นานนะครับเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้ตัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมเพราะว่าน้ำแดงหมดแล้วนะครับน้ำขุ่นหมดแล้ว สำหรับไม้อำเภอจตุนะครับ ฝากพี่ๆนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไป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 